เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งภูมิปัญญาอีสานนะครับ มันสิคือหยังครับพี่น้องอ่าตามมาเลย ก่อนรับชมคลิปวิดีโอฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอต่อไปครับ นะครับ แม่ใหญ่กำลังเฮ็ดอยู่นะครับ เป็นการตำสากเนาะเขาเอิ้น
อืม
นั่นคือเป็นต้นไหลเนาะครับ เป็นต้นไหล ต้นไหลปลูกเองพี่น้อง โอ้นะครับ อันนี้ก็เฮ็ดเองได้ยักพื้นละแม่มื้อนี้
หลายผืนแล้ว
เพียครับ แม่นหมดเลยครับนี่ อันนี้เป็นวัตถุดิบครับ ไหลปลูกเองนะครับ อยู่ฝั่งทางบุญก็มีอยู่ครับพี่น้อง ตากอยู่ฝั่งทางบุญก็มีอยู่นะครับ แม่บ่ฮ้อนแดดบ่แม่
บ่แม่ก็จัง
โอ้
มันก็มานั่งในนี่
นะครับ นี่ล่ะโอ้ยพี่น้องแฮ่งเฒ่าแฮ่งบ่อยู่บ่เซาจักเทื่อ ผู้เฒ่าก็เลยจักสิบอกว่าจั่งใดล่ะเนาะ
นั่นพวกตากไว้
คันอยู่ซื่อก็อยู่บ่ได้ หนหวยพะนะพะนะว่าต้องมีแนวเฮ็ด ขนาดนั่งอยู่ซื่อก็ต้องมีแนวเฮ็ดนะครับ ปกตินี่ถือจอกถือเสียมออกไปนาเสียหญ้าออกจากเขานะครับบ่ได้อยู่บ่ได้เซาจักเที่ยคนถือว่าโชคดีแล้วครับ มาอยู่นำบ้านเรานะครับใครก็ไปทางอื่นอยู่ แม่นคนอื่นสิไปไสไปไกลก็ได้สุดท้ายก็ต้องมาอยู่บ้านคือเก่านั่นล่ะครับ มันไปทำงานต่างจังหวัดต่างประเทศจั่งซี้ สุดท้ายความรู้สึกเบื้องต้นลึกลึกก็คือบ้านเรานี่ล่ะครับหม้องเราเคยอยู่เคยเกิดนะครับ อันนี้ผมก็ให้มาเบิ่งวิถีอีสานนะครับ เป็นการตำสาดนะครับ หลังอีกหลังหนึ่งก็มีอยู่ครับ แม่นิดกำลังตำอยู่ แต่ว่าผมให้มาเบิ่งหม้องนี้ก่อนนะครับ ได้หลายพื้นแล้วครับ
แม่น้อยมึง
ถามว่าขายบ่บ่ขายให้ลูกหลานได้ได้ใช้พะนะพะนะ
ผู้ขายก็มี
นะครับ ถ้าผู้ผู้เพิ่นขายก็มีอยู่ แต่ว่าแม่จันเลาบ่บ่อยากขายนะครับ เพราะว่าลูกหลานหลายญาติพี่น้องหลาย เวลาญาติเพิ่นมาเยี่ยมนะครับ ให้เพิ่นได้นั่งให้เพิ่นได้นั่งสำบายแหน่ <laughs> พี่น้องเคยเห็นต้นไหลเด้เนาะอยู่ฝั่งทางพุ่นครับ ฝั่งทางป่าฝั่งทางพุ่นครับพี่น้องนะครับยิ่งตัดยิ่งงามนะครับ มันแตกหน่อแขนงออกมาเรื่อย
พูดอยู่ป่าหนทางห้วยป่าไม่งาม
ๆอืมอ่าเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งต้นไหล เดี๋ยวบางคนพี่น้องบ่บ่รู้จักเนาะต้นไหลที่ว่ามาเฮ็ดสาก
แม่น้อยมึง
นะครับ เดี๋ยวผมไปเบิ่ง นี่แหละครับพี่น้องแม่นหมดเลย มีแต่ไหลครับนี่แม่นหมดเลยนี่ นะครับยิ่งต้นสูงส่ำใดแฮ่งผืนใหญ่ครับ ครับแม่นหมดเลยครับต้นไหลนี่แถวนี้ ไปหมดเลยครับ แม่นหมดเลยยาวไปเลย ฟังทางที่ก็มีครับ เดี๋ยวผมพามาเบิ่งอีกผู้หนึ่งครับเป็นแม่นิด คือกันครับ มันกำลังตำสาดคือกันนี่ครับอีกผู้หนึ่งครับ
สองสาม
แม่นิดครับบ่อยู่บ่เซาจักเทื่อ
ไปหมูเลยค่ะ
ไปจักหน่อยล่ะ นะครับกลับมาแต่นาก็มานั่งนั่งพักนี่เป็นแบบนี้บ่แม่ นั่งเซามีแฮงครับบ่อยู่บ่เซาจักเทื่อ ทางพุ่นก็มีครับเสียงฟังทางพุ่นก็มี
แห้ง แห้งอายุแปดสิบหกแล้ว
โอ้ อันนี้ก็ไหลคือกันเนาะแม่
อืมไหล
ไหลเออคือนุ่มดีเนาะ
ออกตามร่ำเลย
เดี๋ยวครับ นะครับภูมิปัญญาอีสาน นะครับ ได้ยักพื้นแล้วแม่
ได้สองสามผืนนี่ล่ะ
ได้สามพื้นแล้ว
แม่น
มื้อนี้สำหรับมื้อนี้บ่
ไม่ หลาย
อืมบ่แม่นตำง่ายๆเลยเนาะนี่
บ่แล้ว
จึงว่าสิเอาจึงว่าสิตัดจึงว่าสิไปอั่นตากแดด
คือว่าสิแหก
จึงว่าสิแห้งบัดนี้โอ้โห อันหมู่หอยอยู่มีแต่อันไหลบ่นี่
บ่
อิหยัง
ถุงขาดถุงปุ๋ย
อ๋อถุง ถุงปุ๋ย อืมนะครับ โอ้ แน่นอนอีหลี ครับ
เพิ่นเฮียนแม่เลี้ยมเพิ่นตากอัน ไหลอากลากอยู่
ตากไหลอยู่
เออ
โอ้แสดงว่าตำหมดคุ้มเลยตัวนี้
แม่น
อืม บ่ร้อนบ่
ฮ้อนอยู่จักหน่อยข้อยก็เซา
โอเคครับ ขอบคุณสำหรับคนติดตามรับชมครับพ้อกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ